สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและ FC ทั่วโลก วันนี้นางมาทำนายดวงนะคะทำนายดวงแบบตัวเลขนะคะ ดวงเจ้าสำราญเศรษฐีมี10 พ.ศ.เกิดนะคะ แต่ว่าคนที่ดูไม่เป็นว่าเอ๊ะนับยังไง10 พ.ศ.เกิดแล้ววันที่เท่าไหร่นะคะ ก็ให้ดูว่าตั้งแต่วันที่ 17 เมษาไปเนี่ยนะคะ จนถึงนะคะวันที่ 17 เมษาไปนะ จนวันที่ 18 19 20 21 22 ก็นับเดือนเมษาเดือนพฤษภานะคะ 4 เมษาแล้ว 5 พฤษภา 6 มิถุนา 7 กรกฎาคม 8 สิงหา 9 กันยา 10 ตุลา 11 พฤศจิกา 12 ธันวา แล้วก็ไปอีกนะคะ 1 มกรา 2 กุมภา 3 เมษา 4 เมษานะคะ จนถึงวันที่นะคะ 15 เมษาของปี 2514 นี่ใช่หมดเลยค่ะ คืออยู่ในดวงนี้เลยค่ะ ดวงเจ้าสำราญนี่แหละค่ะ ให้นับอย่างนี้นะคะ แล้วจะมีพศไหนบ้างนะคะ เป็น 10 พศเดี๋ยวนางจะบอกนะคะ แต่ให้นับอย่างนี้เลย เพราะว่าปีใหม่ไทยเนี่ยมันนับเปลี่ยนถ่ายคือตั้งแต่เมษาไปสิ้นสุดก็คือเมษา มิฉะนั้นภายใน 1 ปีเนี่ยตั้งแต่ 17 เมษาไปเนี่ยนะคะ จะเป็นเดือนไหนก็ช่างวันที่ไหนก็ช่างจนถึงนะคะ 1 ปีของคุณจนครบเมษาของปีใหม่ไปอีกนะคะ นั่นคือสิ้นสุดของดวงพศนี้ มิฉะนั้นน่าจะเข้าใจนะว่านับยังไงนะคะเนาะอ่ะเรามาฟังกันเลยนะคะว่ามีพศอะไรบ้าง และจะแม่นยำมากนะคะ เพราะว่าหากดูง่ายๆว่าดวงความรักเนี่ยหากเนื้อคู่ของคุณนะคะไม่ใช่อย่างนั้นน่ะคุณจะได้เลิกนะ แล้วเนื้อคู่ที่แท้จริงของคุณก็จะเป็นอย่างในตำราตัวเลขนี้เลยอ่ะมาดูกันเลยนะคะว่ามีพศอะไรบ้างและดวงจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ตั้งแต่วันที่ 17 เมษายน 2480 ถึงวันที่ 15 เมษายน 2481 ตั้งแต่วันที่ 17 เมษายน 2487 ถึงวันที่ 15 เมษายน 2488 วันที่ 17 เมษายน 2494 ถึงวันที่ 15 เมษายน 2495 วันที่ 17 เมษายน 2501 ถึงวันที่ 15 เมษายน 2502 วันที่ 17 เมษายน 2508 ถึงวันที่ 15 เมษายน 2509 วันที่ 17 เมษายน 2515 ถึงวันที่ 15 เมษายน 2516 วันที่ 17 เมษายน 2522 ถึงวันที่ 15 เมษายน 2523 วันที่ 17 เมษายน 2529 ถึงวันที่ 15 เมษายน 2530 วันที่ 17 เมษายน 2536 ถึงวันที่ 15 เมษายน 2537 วันที่ 17 เมษายน 2543 ถึงวันที่ 15 เมษายน 2544 10 พ.ศ. เกิดนี้นะคะ ตกดวงเจ้าสำราญเศษ 4 มาฟังกันเลยค่ะว่าดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เหตุที่ได้ชื่อว่าดวงเจ้าสำราญ ก็เพราะว่าดวงเศษ 4 นี้มีชีวิตเรียบง่ายไม่ค่อยเคร่งเครียด หรือถ้ามีปัญหาก็จะวางไว้ก่อนแล้วค่อยหาความสุขใส่ตัวเองอยู่เสมอ เป็นลักษณะของผู้มองโลกในแง่ดี ถึงจะมีเรื่องร้ายก็บอกกับตัวเองว่าเรื่องเล็ก หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว การงานมักไม่ค่อยมั่นคง จะเป็นบริษัทเล็กๆ หรือขาดความมุ่งมั่นนะคะ มั่นคงในการเงิน ถ้าได้ทำก็อาจจะต้องออก ถ้าเป็นบริษัทเล็กๆนะคะ ได้ทำก็จะต้องออกนะคะ หรือลดเงินเดือนนะคะ บางทีก็อาจลดเงินเดือนเรานะคะ แต่ถ้าหากเป็นบริษัทใหญ่ก็บางทีก็จะถูกกลั่นแกล้งจากเพื่อนร่วมงาน หรือคอมเมนต์นะคะ ไม่ค่อยชอบเราอ่ะ คือมักโดนเพื่อนหักหลังนั่นเองนะคะ เพราะเรานะคะเลียไม่เป็นนั่นเองนะคะ บางทีทำให้งานผิดพลาดต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะเนาะ ควรนะคะพิจารณาการคบเพื่อนและเพื่อนร่วมงานอย่าไว้ใจมาก เพราะอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้แก่คุณได้ ช่วงนี้อาจมีคนคิดไม่ค่อยดีหรืออาจนินทาว่าร้ายคุณอยู่ อย่าหูเบาหรือวู่วาม การทำตัวให้สงบดีที่สุด ให้สถานการณ์เลวร้ายผ่านพ้นไปได้ดีเสมอนะคะ ก็จริงๆแล้วคนเกิดดวงเนี้ยเพื่อนก็จะมีแบบชอบหักหลังหรือไม่ค่อยจริงใจกับเราเท่าไหร่แต่เราจริงใจกับเพื่อนนะคะ การเงินนะคะ คนดวงมนุษย์เจ้าสำราญนี้มีความโชคดีในเรื่องการเงิน มีการใช้จ่ายเงินอย่างคุ้มค่าและรู้จักบริหารเงินได้ดี เงินที่ได้มาก็จะซื้อแต่ของที่จำเป็น รู้จักออม บางครั้งออมจนเก็บเป็นเงินปล่อยเงินกู้ได้สบายเลยทีเดียว การทำงานเกี่ยวกับเงินก็ไม่เป็นปัญหา การควบคุมจะช่วยให้นะคะ การควบคุมจะช่วยให้งานบริหารด้านการเงินของคุณจะไปได้ดีทีเดียวไร้ปัญหาจุดนี้เป็นข้อดีของคุณ เพราะในขณะที่คุณมีปัญหาเกี่ยวกับ งานจนให้มีเงินน้อยแต่คุณก็รู้จักใช้จ่ายเงินและเก็บออมช่วยคุณได้ดีก็เวลาเราไม่มีใช้ใช่ไหมเราก็มีเงินออกมาใช้เพราะว่าเราออมเงินไว้ได้ดีนั่นเองเพราะเราประหยัดนะคะ เรื่องความรักนะคะ ชายนั้นเป็นมนุษย์เจ้าสำราญมีจุดดีตรงนี้คือเข้ากับใครๆได้ง่ายเข้ากับและแน่นอนว่าความรักมักจะเกิดขึ้นซึ่งจะได้คนที่รักของคุณนะคะคู่รักแท้ของคุณนะคะจะมีความเป็นสมบูรณ์แบบหน้าตาดีมีมารยาทงดงามชาติตระกูลดี และรับผิดชอบหน้าที่ของภรรยาได้ไม่ขาดตกบกพร่อง เขาจะสนับสนุนการงานของคุณอาจจะช่วยบริหารกิจการของคุณได้เลยก็ได้นับว่าเป็นลาภอันประเสริฐของคุณเลยนะคะ นะดีมากหาได้ยากทีเดียวนะคะเนาะส่วนผู้หญิงนั้นนะคะ หญิงนั้นคนรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะส่วนผู้หญิงนะคะ คนรักของคุณนั้นคนรักจะเป็นคนรักครอบครัว และก็รู้จักสร้างฐานะให้มั่นคงให้ความสุขกับภรรยาและลูก เขาจะเป็นสุภาพบุรุษและไม่ข้องเกี่ยวกับสิ่งชั่วไม่ดีต่างๆทำงานอย่างเต็มที่แต่ไม่ลืมแบ่งปันเวลาให้กับภรรยาและลูกถือว่าเป็นผู้ชายที่หาได้ยากเลยในขณะนี้คุณโชคดีจริงๆค่ะเนื้อคู่ที่แท้จริงของคุณต้องเป็นอย่างนี้นะคะดีนะคะทั้งชายและหญิงถ้าไม่เป็นอย่างนี้ เลิกลาอย่าล้างค่ะนะคะตามดวงเลยส่วนดวงส่งเสริมของคุณเป็นอย่างไรบ้างดวงส่งเสริมนะของคุณหรือดวงอุปถัมภ์นั่นแหละค่ะนะคะไม่ค่อยเด่นนะคะทุกอย่าง นะคะทุกอย่างจะสำเร็จได้มาจากตนเป็นที่พึ่งของตน ไม่มีใครคอยช่วยหนุนคุณเพราะคุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันมากนะคะคนอุดหนุนคุณเนาะหรือมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อน หรือมีศัตรูมากกว่ามิตรอย่างไรเสียก็ควรผูกมิตรกับคนอื่นบ้างเวลาตกอับ จะได้มีคน ช่วยเหลือนะคะจะได้ไม่ต้องลำบากนักเนาะเพราะว่าดวงอุปถัมภ์เราไม่ค่อยมีให้จำไว้ว่านะตนเป็นที่พึ่งของตนแล้วก็ให้ทำดีกับคนอื่นบ้างแต่ก็อย่างนั้นแหละเวลาคนดวงนี้นะคะเวลามีภรรยาดีหรือว่ามีอะไรเขาก็ชอบพูดอวดออกไปโดยเฉพาะผู้ชายนะคะเพื่อนก็เลยแบบหมั่นไส้แทงข้างหลังหรือบางทีแอบมาจีบแฟนเราด้วยซ้ำนะคะเพื่อนก็อันนี้ก็ระมัดระวังหน่อยนะคะดวงปีนี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ แต่นางว่าความแม่นสูงนะคะเพราะสามีนางเกิดดวงนี้ค่ะนะคะเขาได้ภรรยาดีเหมือนนางนี่เองค่ะนางก็เชื่อนะคะว่าหลายๆคนนะคะลองไปพิจารณาดูว่าเข้ากับดวงของคุณหรือไม่หากไม่ใช่นะคะจะ ไม่ใช่เนื้อคู่แท้ของคุณหากลักษณะนี้คือคู่แท้ของคุณต้องเป็นคนดีไม่ว่าทั้งชายและหญิงสำหรับคลิปนี้นางไปก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมและติดตามให้กำลังแรงใจค่ะ ฝากติดตามคลิปตอนต่อไปกดไลค์กดแชร์ให้นางด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ